สวัสดีจ้า พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนอยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีฮี คลิปนี้สิเฮ็ดอิหยังล่ะว่าติ มีพี่น้องเพิ่นถาม ว่าข้อยคือจ่อยลงว่าซั้นว่า ว่าข้อยจ่อยลงคักแหน่แท้ ก็เลยสิพามาเบิ่งหมู่เจ้า ว่าแต่ละมื้อข้อยเฮ็ดอิหยังแหน่ข้อยคือจ่อยลงพี่น้องข้อยคือจ่อย เออ นี่ล่ะเวียกข้อยแต่ละมื้อแต่ข้อยปิดร้านขายของนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เซาขาเซามือจักเทื่อ บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดพี่น้อง นั่งซื่อซื่อบ่เป็น แงกไปเห็นอันนั้นโน่นนี่อันนี้ โอ๊ย มีแต่แนวอยากสิเฮ็ดพี่น้อง ช่วงขายของมันก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ ออกไปเปิดร้าน เฮ็ดโน่นนี่นั่น โอ๊ย ลืมบอก ขออนุญาตเป็น เออ ขออนุญาต ขออนุญาต โอ้ เว้าก็บ่ถูก เว้าโต๊ดเว้าโต๊ด ขอโทษขอโทษขอโทษ อือ ขออนุญาตเป็นพากย์ เป็น เป็นบรรยายเอาแล้วกันเนาะ เอาเอาเอา ขออนุญาตเป็นบรรยายเอาเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนเฮ็ดเวียกมันก็บ่มีเวลาสิมานั่งเว้าเนาะ ก็เลยต้องถ่ายถ่ายถ่ายไว้แล้วก็มานั่งเว้าทีหลัง เอานั่นข้อยเว้าฮอดไสแล้วบัดทีนี้ อ๋อ เออ พี่น้องเพิ่นถามว่าเป็นหยังข้อยคือจ่อยลงแท้ นี่ล่ะ เวียกข้อยก็ดาย อันนี้ฟืนนี่ก็ตัดไว้แต่โดนแล้วตั่วนี่ เฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว มันอันนี้มันมันครึ้ม มันสิเอนใส่หน้าบ้านข้อยนะ กับพ่อใหญ่อ้วนก็เลยพากันชวนกันตัดออกสองเฒ่า โอ๊ย ข้อยได้ขึ้นเองเดะนี่ ข้อยขึ้นตัดเองเลย พ่อใหญ่อ้วนเลาขึ้นบ่ได้ยังว่า น้ำหนักเลาเกินพิกัด ข้อยขึ้นเองก็ยังว่า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งดอก บัดนี้ตัดลงแล้วแล้วบัดนี้มันก็ถูกฝนถูกนี่น่ะ ปลวกก็สิกินแหน่ก็ต้องหาหม้องว่างหม้องหม้องวางหม้องเมี้ยนมันนั่นตั่วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เซาจักเทื่อดอกจ้า ออกจากนี่ก็แล่นตำหั้น ออกจากนั้นก็แล่นตำนี่ โอ๊ย อั่นเจ้าก็เซาบรรยายจักวักแหน่ มัน มัน เจ้าหันใจทันอยู่บ่ เจ้าคือเว้าคักเว้าแหน่แต่บัดสิว่าเนาะ คันได้เว้าก็ให้เว้าซะเถาะ อืม ตอนเฮ็ดน่ะมันบ่ได้เว้า นี่ล่ะจ้า เวียกหลายคัก ตอนนั่งบรรยายอยู่นี่ลูกชายก็มานั่งทางข้างเดะ เสียงบักกะดิ่งกุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊งอยู่นี่ ตอนแรกว่าสิใช้เป็นตัวหนังสือบรรยาย แต่ว่า อั่นบัดทีนี้ก็ อั่นความคร้านเนาะ ความคร้านพิมพ์ อืม แล้วล่ะจ้า นี่ล่ะหมามานอนเฝ้านี่ เจ้านาย แล้วแล้ว อันนี้ดอกผักอั่นขจรอยู่สวน เป็นเครืออยู่ข้างสวนเนี่ย บ่ได้เก็บกินดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่เพิ่นหล่นถิ้ม ยามมีซะแท้ก็บ่คิดเมนูบ่ออก บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินนั่นนะ รถขายอิหยังแล่นกายเข้าไปอีกแล้วบัดทีนี้ เสียงเข้าบ่พี่น้อง นี่เครือมันเต็มสวน อันนี้ก็เห็ดตายเบื่อ ออกหม้องเก่านี่ล่ะจ้ะ ออกทุกปีทุกปี แต่ว่ากินบ่ได้ดอกบักใหญ่ ส่ำฝ่ามือข้อยเอาโลดก็ยังว่า กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ เบื่อเมา เบื่อเมา อืม เกิดหม้องเก่านี่ล่ะซุปีเนี่ย เกิดทีแรกหั้นข้อยก็บ่รู้จักดอก อันนี้ก็สิไปหาอาหารปลาเด้บัดนี้เนี่ย พ่อใหญ่อ้วนเลาผสมอาหารไว้ให้แล้วนี่ บัดนี้ข้อยก็สิไปซิดอาหารปลาเด้บัดนี้ เลาผสมไว้ให้ข้อยแล้ว เนี่ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาดอกพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเป็นหยังข้อยจั่งน้ำหนักลด ซีดซีดซีดบัดนี้ หว่านหว่านอันนี้บ่อปลาดุกจ้ะนี่ บ่อนี้บ่อปลาดุก กำลังใหญ่ดอกบ่อปลาดุกพ่อใหญ่อ้วนบ่อนี้นะ อืม ให้อาหารมื้อละสองเวลาบ่ เช้ากับแลง เทิงขายของพร้อมเดะข้อยก็ดาย ข้อยมาเฮ็ดร้านชาไข่มุกอยู่ทางหน้าบ้าน เฮ้อ ข้อยละคืออยากหัว โอ้ย งึดหลาย แม่ใหญ่คอนเลาร้องมาบอก รถขายกับข้าวมาแล้วว่าซั้นว่า ว่าซั้นว่า อันนี้บ่อบักหอยเชอรี่ข้อยเดะนี่ นี่ อันนี้แหนแดงเลี้ยงไว้ท่าให้ปลา หอยก็ได้ หอยก็กินได้ ปลาก็กินได้ อิหยังเนี่ย อันนี้ลูก <laughs> อันนี้ลูกบักหอยเชอรี่ข้อยเพิ่งเอามาปล่อยพี่น้อง โอ้ย เนาะ ก็จั่งแม่นลีไวคักเนาะ Wanida เอ้ย ว่าพากย์ก็บ่ทันเอาโลด งึดหลาย อันนี้ลูกปลาดุกพ่อใหญ่อ้วนเลาเพิ่งปล่อยใหม่บ่อนี้พี่น้อง เอามาปล่อยได้ประมาณยังบ่ทันถึงอาทิตย์ดอก ยังบ่ทันใหญ่บ่อนี้ ยังเป็นลูกปลาดุกอยู่ อีมะนองมะแนงบับ พอหมกแซ่บแซ่บนี่ล่ะ ผู้ลางคนเพิ่นยังบอกข้อยเอาปลาหมกอยู่ เฮ้อ เอามาหมกแหน่ว่าซั้นว่า บาดนี้ Wanida ก็สิโชว์ลีลาเด้อบัดนี้ ซีด บาดนี้พี่น้อง อันนี้บ่อนี้ปลาเข็ง ภาษาอีสานปลาเข็งนะจ๊ะ ภาษากลางก็ปลาหมอจ้ะ อันนี้อันอิหยังเกาะล่ะ ชุมพร ปลาหมอชุมพรนะจ๊ะ บ่อนี้ ซีดว่าซั้นล่ะ ซีดนี่ล่ะหน้าที่ Wanida อืม อันนี้ปลาหมอชุมพร ต่อไปเราก็จะอาหารปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกนี่ข้อยลืมถามพ่อใหญ่อ้วน แม่นอุยหรือรัสเซียบุเนี่ย เพี้ย หมู่เจ้าเบิ่ง ซิดแต่ละเทื่อบุบบับบุบบับบุบบับ กินเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย บึดพู้นน่ะ บุบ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  คาวเดียวเบิดยังว่า เออ กินเก่ง จักซิดแล้วข้อยซิดแล้วบ่แม่นสามซิดสี่ซิดแล้วบ่ เบิ่งเจ้าเบิ่งอันนี้ใหญ่แล้วจ้า ขายสามตัวซาวได้แล้ว ก่อนสิว่าซั้นข้อยเห็นรถกับข้าวพ่อใหญ่อั่นตุ้ยรวยเลามาขายนะ ส่ำนี้ล่ะ ส่ำข้อยเลี้ยงนี่ล่ะ สามตัวซาว เบิ่งบัดนี้ แมวอีกสามสิบชีวิตนะจ๊ะ ที่ข้อยต้องรับผิดชอบพี่น้องเอ้ย ภาระหนักอึ้งจ้ะ บ่เลี้ยงก็เหลือโตน บ่เลี้ยงก็เหลือโตนชาติ จักสิเฮ็ดจั่งใด เออ เลี้ยงแล้วมันก็ต้องเลี้ยงเลยแหล้วเนาะ คันสิเอาไปปล่อยมันก็ใช้ ไปแล้วบัดนี้หนีหนีจาก ลากันด้วยลูก ลูกทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาติดตามจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า